เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็มาอยู่กับ Line Rangers นะครับ ก็จะมาเปิดกาชากันนะครับ เห็นไหมครับ300เพชรนะครับผม แล้วก็มีโปรโมชั่น3เท่าอีกนะครับ ถ้าสงสัยว่าทำไมถึงเก็บตังค์ไว้1,200,000นะครับ ก็ผมจะเปิดกิวนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมยังเปิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวว่าแบบจะมีเข้ามา ผมจะรอเปิดหลังจากสุ่มกาชานะครับ ก็กิวผมจะรับคนแค่5คนนะครับ เพราะว่าถ้าเอาเยอะกว่านี้ อาจจะมีคนโหดๆมาแล้วก็ผมจะไม่ได้ตีกิวเลยนะครับ สาเหตุที่ออกก็คือ ในกิว ที่ไม่ใช่กิวของผมครับ ผมไม่ได้ตีกิวเลยสักครั้งครับแบบ รอตั้งนานเหลือเวลา1นาทีแบบปุ๊บหายปั๊บเลยครับ ครับก็ไม่ต้องรีรอเลยครับ ไปเปิดเลยครับผม จะได้อะไรครับ คุ้มหรือไม่ครับ โอกาสได้3เท่านะครับ3เท่า เห็นมีคนบอกว่ามัน มีสูตรการได้ตัวโหดๆอยู่นะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วผมก็ได้ซื้อ EXP ไว้รอแล้วนะครับ เพราะว่าการใช้สูตรนี้จำเป็นต้องมีขวด EXP ด้วยครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นครับ เขาบอกว่าให้เรา เอาทีมเราออกให้หมดครับ เอาทีมเราออกให้หมดครับ เหลือไว้แค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวครับ นี่ เอาเป็น แบบตัวนี้แล้วกันครับ นี่ครับ มูนครับ ครับ ให้เอาตัวกากๆหนึ่งดาวหรือ2ดาวมาตัวหนึ่งครับ แล้วก็ให้เรานั้น เข้าไปที่ เพื่อน เข้าไปที่เพื่อนให้ แล้วให้เชิญเพื่อน1คน จะได้หรือไม่ครับ เชิญ1คนนะครับ แล้วก็ไปที่กาชากันเลยนะครับ แล้วก็ ให้สุ่มเฟน1ครั้งนะครับ ต้องรอแบบนี้ครับ สุ่มไปครับ ต้องรอไปครับ อย่าไปกดนะครับ ไปดูจากสูตรมาครับ โอเคครับ ถ้าได้ตัวนี้ก็ได้ครับ โอเค แล้วก็ให้เรานั้นมาตรงนี้ครับ 8 7 ครั้งนะครับ 1ครับ 2ครับ 3ครับ 4ครับ 5 5ครับ 6ครับ 7ครับ 8ครับ 9ครับ เฮ้ย มาดูกันครับ ตัวแรกครับ ผมจะหลับตาแล้วก็เอามือปิดดูนะครับ ครับดูกันครับตัวแรกได้เลยครับ โอ้ ก็ถือว่าดีนะครับตัวใหม่ครับ เอ๊ะ โอ้ดีอยู่ครับ2แล้วครับ3แล้วครับ4แล้วนะครับ ไม่คุ้มเลยครับ5ครับ ชิบหายครับเหลือ2ครับ6ครับ อะไรล่ะนี่ โอ้ไม่คุ้มครับ ทำสุดท้ายแล้วชิบหายแม่ง โดอู้ชิบหายเลยครับโอ้ โอกาสได้3เท่า โอกาสได้3เท่า ความฝันผมนี่โอ้โห ปิวแวบไปกับตาเลยนะครับนี่ ไหนสูตรของคุณครับสูตรของคุณนี่มันสูตรล้มละลายชัดๆเลยนะครับนี่ จำไว้นะครับสูตรนี้คือสูตรที่ดีมากนะครับ ตั้งชื่อได้เลยว่าสูตรล้มละลายตัวเองนะครับ เนาะ สุดยอดเลย บาดำพ่อค้านะครับ ก็มาดูตัวที่เราได้กันเลยนะครับ1ครับตัวนี้ครับตัวที่เราได้ครับก็จะมาวางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปั้นตัวนี้กันนะครับนี่ เราจะปั้นให้มันตันนะครับ ตัวที่2ครับตัวนี้น่าก็ถือว่า น่าจะดีครับเป็นตัวสุดท้ายด้วยครับร่างสุดท้ายด้วยนะครับนี่ แล้วก็เจม500นะครับทุยครับผม power shot คือครับ โหไหมครับผม ตัวร้ายนะครับนี่ อีก2ตัวครับอยู่ไหนครับ นี่ครับ2ตัวก็อยู่นี่เลยนะครับนี่ อีก1ตัวครับ1ตัวอยู่ไหนครับ อีก1ตัวหายครับ หายจริงครับ ของจริงแท้แน่นอนครับไม่มีการหลอกลวง หาย หาย หายครับอ๋อตัวนี้นะครับนี่ โอ้โหวางได้ก็บ้าสิครับ ตัวนี้ครับ สล็อตความว่องไวเหรอ ความว่องไวน่าจะโหดนะ หรือเปล่าครับ โอเค ก็ตัวทั้งหมดทั้งมวลที่ได้มาก็ มีเท่านี้นะครับนี่ ผมขอให้ท่านผู้ชมบอกแล้วกันนะครับว่าเราควรเอาลีโอนาไปอัพใส่ ตัวอินเดียนแดงเจริก้าดีไหมหรือว่าอัพใส่เซเลฟครับที่เป็นร่างสุดท้าย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ แน่นอนครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับโอ้เย่